ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมที่ช่อง Long Time No See นะครับ วันนี้เราก็ได้แผ่นสีขาวมาทดลองเล่นกันนะครับ ตัวนี้เป็นชื่อรุ่นว่า pyzel นะครับ pyzel the Shadow สำหรับตัวนี้ความยาวอยู่ที่ 34 นิ้ว ความกว้างอยู่ที่ 9.85 นะครับ เกือบ 10 นิ้ว แล้วก็ wheelbase อยู่ที่ 17 นิ้วนะครับ truck ก็เป็น yow เวอร์ชัน4 นะครับ ก็จะมีเป็นเหลี่ยมๆหน่อย แล้วก็มี truck รุ่นนี้ก็จะมีน็อตไว้ล็อกไม่ให้ตัว truck ด้านหน้าขยับนะครับ ไว้เล่นพวก pump track อะไรอย่างนี้ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นปี เป็นตัวเก่านะครับ concave หรือว่า nose กับ tail เนี่ย จะใกล้เคียงกับตัวไอ้คอนเตกินะครับ แต่ตัวคอนเตกิเนี่ยจะกว้างกว่านิดนึง อันนี้ 9.85 ตัวคอนเตกิจะอยู่ที่ 10 นะครับ ความกว้างเนาะ อันนี้ก็เปรียบเทียบกับตัวปีเก่าให้ดูนะครับ ปีเก่ากับปีใหม่เนาะ ของตัวล่าสุดเนี่ย ตัวล่าสุดจะเล็กกว่านะครับ แล้วก็เวลายืนจะไม่ค่อยเต็มเท้าเท่าตัวของตัวเก่านะครับ ก็จะเป็นสีขาวทั้งแผ่นเลย ด้านบนก็จะเป็นกระดาษทรายสีขาวนะครับ แล้วก็สกรีน pyzel แล้วก็ The Shadow อยู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นดูด้านใต้กันนะครับ ข้างใต้มัน ข้างล่างก็จะมีชื่อลายเซ็นของคนออกแบบนะครับ อันนี้ก็จะเป็น yow ออกแบบร่วมกับ pyzel นะ pyzel ก็จะเป็นยี่ห้อแผ่น surf นะครับ เจ้าของก็คือคุณจอห์น pyzel นะครับสำหรับคุณจอห์นนี่ จอห์น pyzel เนี่ยเขาก็จะเป็นโตมากับการโต้คลื่นในเมืองบ้านเกิดของเขานะครับที่แคลิฟอร์เนียหลังจากนั้นเขาก็ได้ไปทำงานอยู่ในโรงงานนะครับ โรงงานที่ทำ surfboard เขาชอบในการเรียนรู้ที่จะทำ surfboard หลังจากนั้นเขาก็ออกมาตั้งโรงงานเอง แล้วก็เขาก็ได้ออกแบบแผ่น surf ให้นักเล่นที่มีชื่อเสียงหลายคน อย่างเช่นคุณจอห์น จอห์น ฟลอเรนซ์
ครับก็จบไปสำหรับประวัติของคุณจอห์น pyzel นะครับ เจ้าของบริษัทแผ่น surfboard นะครับ ที่เล่นในทะเลเนาะ เขาก็ได้ออกแบบร่วมกับ yow นะครับ ได้เป็นแผ่นนี้ออกมา ก็ สีขาวสวยงามนะครับ ก็เดี๋ยวก็จะมาลองเล่นให้ดูกันนะครับ ครับก็พยายามถ่ายช้าๆให้ดูนะครับ เปรียบเทียบดู ความแตกต่าง concave nose และ tail ของแผ่นนะครับ โอเคครับ ก็จะมา เลี้ยวอ้อมกรวยให้ดูนะครับ เทคนิคในการเลี้ยวก็คือ ของผมก็คือ เลี้ยวขวาก็จะเอามือขวาจุ่มลงไปใกล้ๆกับข้อเท้าขวา เลี้ยวซ้ายก็จะเอามือซ้ายจุ่มไปใกล้ๆกับข้อเท้าซ้ายนะครับ เวลาเราเอามือจุ่มลงไปเนี่ย ตัวเราก็จะโน้มลงไปนะครับ ก็เป็นการกดแผ่นโดยใช้น้ำหนักตัวนะครับ ก็จะทำให้เลี้ยวง่ายนะครับ แค่เอามือจุ่มลงไปก็จะเลี้ยวแล้วนะครับ ลองทำดูกันได้นะครับ เอามือจุ่มลงไปปุ๊บ อยากให้เลี้ยวได้เยอะขึ้นก็หันไปมอง ในทิศทางที่เราจะไปนะครับ สำหรับอันนี้ก็เป็นการ snap นะครับ ผมก็ เลี้ยว snap ให้ดูตามปกติเนาะ แผ่นใหญ่ก็จะทรงตัวได้ง่ายนะครับ โอเคครับ ก็มาดู การ snap นะครับ ก็ทุกคลิปผมก็ พยายาม เลี้ยวอ้อมกรวยแล้วก็ snap ให้ดู เหมือนเดิมนั่นแหละครับ เพียงแต่ว่า เผื่อว่าคนอื่นมาดูแล้วก็จะเอาไปเปรียบเทียบกับแผ่นอื่นนะครับ ก่อน snap ก็ bottom turn ย่อตัว เหวี่ยงแขน มองไปที่ท้ายแผ่น ก็สำหรับแผ่นนี้ ตอนแรกผมก็เห็น ของพี่อุ้มนะครับ พี่อุ้มที่รู้จักกันที่สนามเนาะเขาก็ซื้อมาเห็นเป็นแผ่นเล็กๆนะครับ แล้วทีนี้ผมก็ ไป เข้าไป ฝังตัวอยู่ในกลุ่มซื้อขายเนาะก็ ปกติก็วนเวียนเข้าไปดูบ่อยๆก็จะรอดู แผ่นที่มันราคาไม่แพงมากจะได้ซื้อมารีวิวนะครับ ก็ไปเจอแผ่นนี้พอดี เจ้าของเดิมเขาก็ดูแลไว้ดีมากครับก็แผ่นก็สะอาด ขาวจั๊วะ ผมก็ เห็นพี่เขาประกาศขายอยู่ก็เลย ราคาดีก็เลยขอซื้อมา พี่เขาก็ให้คำแนะนำดีครับ ว่า ประวัติเป็นยังไง ลักษณะแผ่นเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็สำหรับแผ่นนี้ ก็เล่นสนุก มากๆเลย ใกล้เคียงกับคอนเตกิ ก็ ชอบมากครับ แต่ตอนนี้ก็ขายให้ไปกับพี่อุ้มนะครับ พี่อุ้มพี่เจ๋งเขาก็ จะได้ไปอยู่คู่กันกับแผ่นสีขาวที่ยืมมาในตอนแรกเนาะที่เอามาถ่ายคู่กัน เปรียบเทียบให้ดูเนาะ สำหรับแผ่นของตัวใหม่เนี่ย เวลาเล่นมันก็จะพุ่งๆหน่อยนะครับ ไม่เหมือนกับของ ตัวปีเก่าเนาะ ครับสำหรับตัวปีเก่าก็ ตัวเก่านะครับ ก็จะ มั่นคง แผ่นก็จะใหญ่กว่า ความยาวก็ยาวกว่านะครับ เวลา คนตัวโตๆมาเล่นก็น่าจะชอบนะครับ แต่ค่อนข้างจะหายากครับ ไม่ค่อยเห็นในตลาดเลย พอดีไปเจอ เลื่อนไปเจอพอดีก็เลยตัดสินใจซื้อเลย แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นทรัครุ่นเก่าเนาะไม่เหมือนกับของ ตัวใหม่ที่เป็น มิรากิเนาะ โอเคครับ ถ้าใครชอบสไตล์แบบแผ่นขาวๆก็ลองหาซื้อมาเล่นกันนะครับ สำหรับแผ่นนี้เนี่ยผม ได้ไปลอง search ดูหาข้อมูล ในเว็บของ yow นะครับ ก็ไม่เห็นเลยนะครับ ตัว ของตัวเก่าเนาะ มีแต่ของตัวใหม่นะครับ ก็ไปเจออยู่ที่ ใน ของเว็บ pyzel นะครับ ซึ่งขายอยู่ประมาณ 399 เหรียญเนาะ อยู่ที่ออสเตรเลียเนาะ แล้วก็แผ่น เว็บทั่วไปก็ไม่ค่อยมีหาไม่ค่อยเจอครับ อาจจะมีขายแค่ที่ประเทศออสเตรเลีย ก็ไปเจอ ของคนไทยคนหนึ่งที่เขาเอามารีวิวเนาะเขาก็ ซื้อมาจากออสเตรเลียเหมือนกัน สำหรับแผ่นนี้ คิดว่า ค่อนข้างแรพอสมควรนะครับ หายากอยู่ เวลา kick turn หรือว่า snap เนี่ย ก็อาจจะต้องออกแรงเยอะหน่อยในการ ยกแผ่นหรือว่า snap นะครับ อาจจะต้องเหวี่ยงแขนเพิ่ม แรงให้มัน snap ก็มาดู การ snap นะครับ ก็ผมก็จะบอก เทคนิคในการ snap หรือว่าเลี้ยวปกติ สำหรับทุกคลิปเนาะ ถ้าเผื่อว่า บางคนเพิ่งมาเจอคลิปนี้หรือว่า มาเจอคลิปอื่น ก็จะได้ รู้ไปด้วยนะครับ ถ้าใคร รำคาญก็ ข้ามไปก่อนได้นะครับ <laughs> บางทีก็อาจจะพูดวนๆซ้ำๆสำหรับท่าเดิมๆ ก็จะพยายามเปรียบเทียบให้ดูเนาะว่า แผ่นนี้เวลา snap เราจะเป็นยังไงยืนแล้วเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับ โอเคครับ อันนี้ก็มาเล่น ramp ให้ดูนะครับ ที่นี่เขาเรียกว่า ramp วงพระจันทร์เนาะผมก็เรียกตามเขาแล้วกัน เขาจะเรียกว่ายังไงก็ต้องเรียกตามเขาแหละ <laughs> เพราะเราไม่รู้ อันนี้ก็มา เลี้ยวให้ดูปกตินะครับ สำหรับในการ เทคนิคในการเลี้ยวของผมก็คือ เอามือจุ่มลงไปนะครับ มือจุ่มลงไปถ้าเลี้ยวฝั่งขวาเนี่ย โอเคครับ ถ้าเลี้ยวฝั่งขวาก็เอามือขวาจุ่มลงไปที่ ข้อเท้าขวานะครับ แล้วก็แผ่นมันก็จะเลี้ยว เลย ถ้าอยากให้มันเลี้ยวมากขึ้นก็หันหน้าไปมองตามทิศทางนะครับ มองด้านขวาไปด้วยนะครับ แต่ถ้าจะเลี้ยวซ้ายก็เอามือซ้ายจุ่มไปที่ใกล้ๆกับ เท้าซ้ายหรือว่าข้อเท้าซ้ายนะครับ แล้วก็หันไปมอง ไปทางซ้ายด้วยนะครับ ก็จะเลี้ยวง่ายขึ้นนะครับ นี่ก็มา เล่นให้ดูปกติ อันนี้ก็เป็น 360 นะครับ turn 360 บน ramp นะครับ ก็คือ เราก็ back snap มา 180 แล้วก็ต่อด้วย kick turn อีก 180 เนาะ อันนี้ผมก็มา ลองเล่น wave ramp ที่นี่ให้ดูเนาะ ก็ เทคนิคในการหัดเล่น wave ramp นะครับ ก็คือ เราฝึกขึ้นลงปกติให้ ชินก่อนนะครับ ยังไม่ต้องรีบ snap นะครับ ในการขึ้นลงของผมก็คือ จะฝึก ขึ้นปกติก่อน ยังไม่ย่อยืดนะครับ ขึ้นลงปกติก่อนยังไม่ย่อยืด พอเราเริ่มรู้สึกว่าพอได้ละ ก็จะ เพิ่มด้วยการย่อยืดนะครับ โดยการไหลลงเนี่ย ตอนไหลลงเราก็จะย่อนะครับ ย่อตัวไหลลง ตอนมันกำลังจะขึ้นเวฟเนี่ย เราก็ยืดตัวขึ้นนิดหน่อยนะครับ ก็จะทำให้เราไม่ต้อง pump นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับ อันนี้คือ wave bank เนาะ ก็ อยากแนะนำให้หัดย่อตัวนะครับ ย่อตัวเยอะๆ ก็จะทำให้เราเล่นง่ายขึ้นนะครับ อันนี้ก็ ลงย่อขึ้นยืดก็มี snap ให้ดูนิดหน่อย อันนี้ผมยัง snap ไม่ค่อยติดนะครับ ผมก็ฝึกขึ้นลงไปก่อนนะครับ ทีนี้ก็มาดูกันนะครับ ก็เหมือนกับ wave ramp ครับ ก็ตอนลงก็ย่อ ตอนขึ้นก็ยืด แต่เวลาผมจะ snap เนี่ย ผมจะย่อลง ย่อตัวลงนะครับ compress ตัวให้ต่ำลงแล้วก็ snap นะครับ เหวี่ยงแขน มันจะไม่ค่อยหลุดครับ มันจะไม่ค่อยล้ม แต่อันนี้ผมยัง หัดอยู่เนาะ อันนี้ผม อัดคลิปไว้ประมาณอาทิตย์ที่แล้วนะครับ โอเคครับ สำหรับแผ่นนี้ก็จะค่อนข้างหายากนิดนึงนะครับ มันเป็นตัวเก่าด้วยเนาะ สำหรับใครที่ชอบสีขาวก็น่าจะชอบ สีนี้นี่ครับ ก็ผมก็พยายามถ่ายให้มัน ช้าๆให้เห็นรายละเอียดเยอะๆเนาะ ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ